สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาเพื่อนเพื่อนไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสปอร์ตไบค์รุ่นเล็กแต่ดุดัน ที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่กำลังสร้างกระแสความสนใจไปทั่วโลก สำหรับใครที่เป็นแฟนรถสปอร์ตหรือชื่นชอบความเร็วในสไตล์ที่เข้าถึงได้ง่าย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ถูกยกมาจากรุ่นพี่อย่าง แซด เอ็กซ์ หก อาร์ และ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ด้วยเส้นสายที่คมชัดไฟหน้าแบบเลดที่มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเสริมด้วยแฟริงด้านข้างที่เน้นความแอโรไดนามิกเพื่อการขับขี่ที่มั่นคงและลดแรงต้านลมได้อย่างดีเยี่ยม บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องสะดุดตาและอยากครอบครองทันทีในเรื่องของขุมพลังคาวาซากิได้ใส่เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งสูบสี่จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งหลายๆค่าย เพราะให้พละกำลังที่ตอบสนองได้รวดเร็วพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ ให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบห้า แรงม้าที่รอบเครื่องสูงสุดเกือบ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และระบบเกียร์ หก สปีดที่สามารถทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเต็มไปด้วยความสนุกและความมัน Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่คาวาซากิภูมิใจนำเสนอไม่ว่าจะเป็นระบบ slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลงอย่างรวดเร็วไม่ทำให้ล้อหลังล็อก รวมถึงระบบ เอ บี เอส ที่ติดตั้งมาเป็นมาตรฐานทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เพิ่มความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ และยังมีจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบ Full แอล ซี ดี ที่สามารถแสดงผลได้ครบถ้วนทั้งรอบเครื่อง ความเร็วระยะทาง และยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Rideology ของ Kawasaki ทำให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลการขับขี่และการแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายในด้านช่วงล่าง และการควบคุม Kawasaki ได้ใส่โช้คอัพหน้าแบบ upside down ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรที่ให้ความมั่นคงและการซับแรงที่ยอดเยี่ยม ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่า preload ได้ทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่หลายสไตล์ทั้งสายซิ่งและสายทัวริง ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางที่มีหน้าสัมผัสกว้างช่วยให้เกาะถนนได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ความเร็วสูงสุดของ Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ถูกคาดการณ์ว่าสามารถทำได้ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากเกินพอสำหรับรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร และยังให้ความรู้สึกในการควบคุมที่มั่นคงและสนุกกับการขับขี่สำหรับราคาจำหน่าย Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เปิดตัวที่ยุโรปด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ สี่พันห้าร้อย ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนว่าเมื่อเข้ามาจำหน่ายในเอเชียรวมถึงประเทศไทย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายสำหรับสายสปอร์ตที่อยากได้รถดีไซน์ดุดัน เครื่องยนต์ทันสมัยและเทคโนโลยีครบครันหลายคนอาจสงสัยว่า Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แตกต่างจากรุ่น Ninja หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดิมอย่างไรคำตอบก็คือ ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ยกมาจากตระกูล ซี เอ็กซ์ Series และใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม โดยเฉพาะระบบช่วงล่างและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยและการควบคุม รวมถึงเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้เร็วขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถสปอร์ตคลาสเริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการรถสปอร์ตขนาดเล็กที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงจบการรีวิวในวันนี้ ต้องบอกเลยว่า Kawasaki Ninja ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความแรงเทคโนโลยีและราคาที่จับต้องได้หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถสปอร์ตไบค์รุ่นเล็กที่ไม่ธรรมดา รุ่นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ